อ่ะ อ่ะหันหน้าเข้าหากันค่ะแถวนี้ก็หันหน้าไปข้างหลังก็ได้
ครับผม คลิปนี้ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกัน
หันหลังไปข้างหลัง
อีกคลิปหนึ่งครับผม
จับคู่ใครไม่มีคู่หมอจะให้มาข้างหน้า หันเก้าอี้ก็ได้ค่ะอ่ะแถวนี้หันเก้าอี้หากันเตรียม
คุณหมอกำลังจัด กิจกรรม
เตรียม พร้อมยังได้คู่หรือยัง หันหน้าเข้าหาคู่ได้ อายายหันเก้าอี้ไปได้ว่าได้เอวเคล็ดเดี๋ยวบอกหมอหมอเพราะฉันไปอบรมมาทำไมฉันเอวเคล็ดนะหมอ ก็จะไม่เคล็ดยังไงเราแกนักเรียน อ่ะอ่ะเตรียม จับคู่กันแล้วนะคะรู้จักกันหมดทุกคนยัง เอายังดอกนี่ มันค่อนชีวิตเรานะ <laughs> เออเอางั้นหันแล้วก็ถามชื่อกันอ่ะยายแกชื่ออะไรอ่ะถามที่เดี๋ยวหมอจะถามสุ่มถามว่ารู้จักกันยังอ่ะชื่อถามชื่อถามอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปถามเรื่องเงินเรื่องทองเขาดอกเด้อ เออถามคู่ตัวเองถามคู่เจ้าของถามคู่เจ้าของอะนะอ่าคนนี้อ่าคนนี้หมอจะให้นะคะทุกคนนะคะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง คราวนี้นะคะคุณหมอจะให้นะคะ อ่าจะให้เล่นนะคะเกมคู่กับของเรานี่แหละเนาะอ่านะคะ ตบมือนะคะตบมือสมมติว่าหมอบอกไหนซ้ายไหนยกมือซ้ายสิ ไหนใครเอามือซ้ายมาเบิ่งซ้าย นั่นไงนั่นไงนั่นไงคู่นี้เริ่มสับสนกันแล้วก็ถูกแล้วไง ยายน่ะยกถูกแล้ว คนที่สองเริ่มตามหมู่ไปแล้วยกมือซ้าย อ่ายกมือขวา ไอ้อย่าเอามือมาครบเด้นี่ <laughs> เอาเอามือลงเอามือลงนะคะคราวนี้นะคะคุณหมอนะคะตอนนี้ให้ให้เล่นเฉพาะตัวเองก่อนนะ อ่าในหูอยู่ในหู หู จับหู สองหูเอาใครเอามาหูเดียวอ่าจับหู จับไหล่ จับไหล่จับเอว โอเค นะคะตอนนี้รู้แล้วเนาะเอาละค่ะมาจับคู่ของเรานะคะคุณตาคะจับคุณยายเบาๆนะ คุณตานะ เตรียม ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง คราวนี้ให้จับคู่เราเด้อสมมติหมอบอกจับหูก็เอามือไปจับหูเขา จับได้ห้ามดึง จับหู ยายก็จับหูตาว่ะสองมือสองมือ อ่ะจับไหล่ ไหล่ไหล่ปล่อยหูมาปล่อยหูมาหาไหล่ละ ไหล่เอว จับหู หู หู จับไหล่ หู เอว อ่าโอเคตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอาละค่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเพื่อนเรามีหู ไม่ใช่มีหูเฉพาะเราเพื่อนเราก็มีหูสองหู มีไหล่สองไหล่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอ้าวนะคะเดี๋ยวอ้าวหันมาหามันคู่เดิมก่อนแน่หันอยู่คู่เดิมก่อนหันคู่เดิมก่อนหันคู่เดิม คู่เดิมเหมือนเมื่อกี้นี่นะจับคู่เหมือนเดิมเอาขอให้เหมือนเดนอยู่เหมือนอยู่บนเดนอยู่บนเดน อยู่บนเดน ในอยู่บนเดนก่อนนะ บ้านมึงพูดเหมือนฉันไหมนี่บนเดนนี่นะนี่นะมึงเล่นกันไหนบนเดนเนี่ยเองเนี่ยบนเดนเดี๋ยวนั้นน้องๆไปเล่นดินเนี่ยเออแม่บอกให้น้องๆไปเล่นดินอ่ะคราวนี้นะคะใครเคยเล่นเป่ายิงฉุบบ้าง เป่ายิงฉุบ ไม่เล่นนี่ อ่าเป่ายิงฉุบนะอ่านี่นะมันจะมีค้อนเนาะค้อน นะกระดาษ กระดาษกรรไกร มีอะไรอีก บ้านแนวอะไรอีกกระดาษค้อนกรรไกรมีอะไรอีกเอาแค่นี้นี่ ตะปูเอาไหม ตะปูเอาไหม ไม่เคยเล่นอ่าเตรียมเป่ายิงชุบนะคะเตรียมเป่ายิงชุบก็คู่เราคู่เรานะมองตากัน โอ้ละเป่ายิงชุบ ถ้ากระดาษคู่กระดาษเสมอกันค้อนคู่ค้อนเสมอกันเอามานี่มาอย่างนี้เอาเตรียมเป่ายิงชุบเสมอกันเป่ายิงชุบอ่าอันนี้อันนี้ตัดกระดาษใช่ไหมกรรไกรตัดกระดาษเอาเป่ายิงเมื่อกี้หมอแพ้หมอแพ้เนาะเอาเป่ายิงชุบนี่เขาก็แพ้เพราะว่าหมอได้กรรไกรหมอก็ตัดกระดาษถูกไหมอ่า อย่าบอกนะว่าไม่เคยเล่น ไม่เคยจริงๆโอ้ หมอเต้งั้นเองไปเอาสบ้ามางั้นน่ะ มาจุเนี่ยใช่ไหมเล่นสบ้านี่อันนี้ไม่เคยเล่นใช่ไหมท่าทางจะยากเราเลยหมอเจนเอเอ้ยหมอเจนเอ้ยท่าทางจะยากเราเลยเนาะอ่ะอย่างนั้นนะคะเราจับคู่กันไว้เหมือนเดิมนะคะงั้นเราไม่เล่นเกมนี้เพราะดูท่าทางแล้วจะไม่ชนะกันแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของชนะหรือเจ้าของแพ้เนาะอ่ะนะคะ ให้มองตากันไว้นะคะแล้วเราจะบอกนะคะว่า คราวนี้เมื่อกี้ตบมือหนึ่งครั้งสองครั้งใช่ไหมต่อไปเราจะตบนะคะเป็นเท้าของสัตว์เหมือนเดิมเมื่อเช้านี้ทดสอบไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ อ่าไก่มีกี่ขา ตบมือกี่ครั้งสองตบช้างล่ะ ตบกี่ครั้ง สี่ครั้งตบเป็ดเป็ดมีกี่ขา ต้องตบกี่ครั้ง โอเค เก่งมากนะคะเตรียม ตบช้าง <laughs> ช่างช่างมาช้าค่อยๆมาอ่ะตบเป็ด นั่น <laughs> มีมีเป็ดสามขาก็มี มาสองขาครึ่งมาสองขาครึ่งสองขาครึ่งตบไก่ ตบกบ กบมีกี่ขา กบมีกี่ขา สี่ สี่ไหม เริ่มสับสนเลยบ้านนี้ บ้านนี้เริ่มสับสนกับชีวิตของกบ เออ กบมีกี่ขาสี่ ขาหน้ากับขาหลังเออ กินเอ๊ะกินตะเกาะไม่ยอมนับขาก็เลย ตบอึงกี่ขา อ่าตบกบ ตบอึง ตบไก่ ไก่ <laughs> โอ้โหเยี่ยมมากนะคะตอนนี้เริ่มรู้แล้วเนาะแต่บอกว่าอ้าวต่อไป แบบมัธยมตอนนี้เมื่อกี้เราตบสั่งตามตามตามขาใช่ไหมต่อไป หมอสั่งหนึ่งต้องตบสองเขาเรียกว่าตบแบบบวก สั่งสองต้องตบสาม ถูกไหมบวกทีละหนึ่งบวกทีละหนึ่งเนาะอ่า ตบมือสามครั้ง ตบกี่ครั้ง อ่าสั่งสามต้องตบสี่นะอ่าเตรียมสมองเริ่มมาค่ะพัฒนาสมองค่ะเออจูนจูนจูน ตบมือสองครั้ง สองบวกสองบวกหนึ่งเด้อหมอสั่งเท่าไรให้บวกไปหนึ่งเด้อ ตบมือสี่ครั้ง <laughs> เก่งเด้นี่เก่งเด้นี่อ่า ตบมือ สี่ครั้ง ไอ้ยะอ่ะคราวนี้บวกเราก็ทำแล้วเราลองมาแบบลบดู ลบทีละหนึ่งหมอสั่งสามตบกี่ครั้ง ถ้าสั่งหนึ่งล่ะ ไม่ต้องตบอ่ะสั่งหนึ่งโอ๊ยเหลือศูนย์เนี่ย สั่งหนึ่งก็คือไม่ต้องตบมือเพราะว่ามันเหลือศูนย์ใช่ไหม ต่อไปเป็นลบนะ อ่า ตบมือห้าครั้ง <laughs> อันนี้แค่แค่ ตกลงเอาลบ ลบนะจ๊ะลบนะจ๊ะลบลบลบนะต้องลดลงนะ ลดลงมาหนึ่งเนาะ <coughs> อ่าตบมือ ห้าครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง <laughs> หลงเลยใช่ไหมเราหลงเลยเนาะตอนนี้อ่ะให้ทุกคนนะคะหันหน้ากลับมาที่เดิม อ่าหันหน้ากลับมาที่เดิม นะเองหันหน้ากลับมาที่เดิม อ่ะเมื่อกี้ก็เป็นการนะคะเรียกว่าฝึกสมองฝึกสมองเนาะเพราะว่าบางทีเราเนี่ยบางทีก็หมอไม่ต้องห่วงฉันหรอกเรื่องนี้ว่าฉันเก่งหอดคูณ <laughs> ใช่ไหมเก่งหอดคูณเนี่ยนะฉันไม่ได้คูณธรรมดานะหมอฉันคูณยาวเลยเดี๋ยวหมอ <laughs> อีเนาะอีฉันคูณดักเดหมอนี่คูณนี่คูณนี่ได้บนหรือได้ล่าง ฮะ ทั้งบนทั้งล่างนี่เอ๊ะเขาพูดเรื่องอะไรกันทำไมเขา อิ้ว อิ้วอ้าวถ้าเลขสามตัวคูณล่ะ โดนกระเต็งอันทำตัวท่าทางจะเป็นคนขายดิดูท่าทาง ดูท่าทางที่เป็นคนขายนะเองดูท่าทางแล้วนะจ๊ะเนาะ อ่ะคราวนี้เนาะวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามาอบรมเรามาฝึกวันนี้เนาะเราก็ต้องเอาความรู้กลับไปบอกคนกับบ้านนะเด้ไม่ใช่ว่ารู้แต่เจ้าของเนาะเออฟันนี่นะมันผุนี่มันมีแมงกินไหม ย้อนแมงไหม ฟันผุย้อนแมงไหม เออไหนใครยังบอกว่าฟันผุเพราะแมงกินฟันเบิ่ง แมงไม่มีเด้อไม่มีแมงนะคะไอ้ที่เขาเล่นกลก็ตลาดนัดนั่นไม่ใช่เขาเล่นกลเอาตังค์ใช่ไหมแล้วเขาขายใช่ไหมเราเอาสำลีมาจุ่มๆใส่ในรูฟันนี่ฟันก็หายแมงเธอเองหมอว่ะแล้วเขาก็ใส่สำลีมันก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกเนี่ยไม่ใช่เนาะเออมันเป็นกรดชนิดหนึ่งนั่นเฉยๆเนาะครับเรียกว่าเล่นกลอ่ะฟันมันผุเกิดจากเชื้ออะไรนะ เออเชื้อแบคทีเรียในปากใช่ไหมมันสะสมกับอาหารในครันเราเนาะในปากเรา เคยกินข้าวแล้วไม่ล้างจานไหมทิ้งเอาไว้ในจานน่ะ มันเป็นไงเบิ้ง มันแห้งมันราแล้วมันก็เป็นฟองฟอดใช่ไหม ก่อนนะมันก็เริ่มเป็นฟองก่อนใช่ไหมเหมือนกันค่ะในปากเราเนี่ยถ้าเราไม่แปรงฟัน เศษอาหารใช่ไหมบางคนเศษเนื้อติดอยู่โอ้ยพี่น้องเลยเศษผักเศษเนื้อติดตำตำซอกคิดดูแล้วกันไม่ล้างไม่ล้างไม่แปรงเนาะเหมือนเราไม่ล้างจานมันจะเกิดอะไรขึ้น ในปากเราจะเหมือนกันเลยเกิดแบบนั้นเลยค่ะและมันก็เลยทำให้มีกรดขึ้นมาที่มันเป็นฟองๆเนาะในในจานเนี่ยมันจะเป็นกรดแล้วก็ไปกัดฟันมันก็จะเริ่มกร่อนแล้วก็จะทำให้ผุนะ เพราะฉะนั้นไม่มีแมงนะ เออเพราะฉะนั้นบอกแล้วก็ฟันผุฟันโยกไม่ได้เกิดเพราะแนว <laughs> อย่าโทษนะคนเฒ่าตายไปสะดุ้งโยงแหละมันดูทั่วกูตายแล้วมันยังตามมาโทษกูแค่ฟันมันผุเนี่ยแม่วะนะไม่ได้เกิดย้อนแนวนะและที่สำคัญ ไปขูดหินปูนไม่ได้ทำให้ฟันโยก เพราะมันโยกก่อนแล้วไปหาหมอนะเนาะเออมันโยกก่อนแล้ว หมอไม่เกี่ยวหมอแค่ขูดหินปูนออกมันทำให้ฟันโยกเนาะและที่สำคัญ นะคะน้ำอัดลมก็เป็นหนึ่งมีทั้งขนมหวานทั้งน้ำอัดลมที่ทำให้ฟันผุนะคะและน้ำอัดลมก็จะถ้าเรากลืนเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะฟันนะอ่าระบบข้างในนะคะกระดูกกระดูกเรามันจะ พรุนในอนาคตกระดูกพรุนปกติคนเราเนี่ยพอแก่ตัวมาเนี่ยกระดูกมันก็เสื่อมสภาพตามวัยอยู่แล้วเนาะเออพอเฒ่ามานี่มันไอ้นั่นก็เป็นหมอเออปวดแข้งปวดขาโน่นนี่นั่นมันมาตามสภาพของมันด้วยอยู่แล้วแต่พอเรายิ่งไม่ดูแล มันก็ไปหนักกว่าเก่าอีกทีนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือตัวที่มันเพิ่มให้ไปนอกกระดูกพรุนก็มีโรคเบาหวานความดันอะไรมันมาหมดเลยนะคะอันนี้เขาวิจัยมาแล้วจนต่างประเทศน่ะให้น้ำอัดลมนะคะพวกโค้กพวกเป๊ปซี่อะไรเนี่ยที่ต่างประเทศเขาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดห้องน้ำ ลองไปราดตัว มันนั่นหมดเลยดิมันออกมากัดมันกัดหมดเลยเนาะหรือเอาเอาอัดลมไม่เชื่อไปบ้านก็ได้เอากระดูกไก่มาจักชิ้นหนึ่งเอาน้ำอัดลมใส่แล้วก็ปิดไว้ เช้าขึ้นมาลองมาจับดูตัวสองสามวันนี่กระดูกอ่อนหมดเลยกระดูกไก่นั่นน่ะนิ่มหมดเลย นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นน่ะ ฟันเราจะไปเหลือนี่บางคนกินเนาะ กินแล้วอมไว้ก่อนเนี่ยมันสดชื่นดูดิมันโอ้ยสาในปากแล้วอมไว้ ไว้ก่อนจะกลืนไปละอ่าคราวนี้หมดละฟันมันก็กัดเป็นพรุนพรุนพรุนหมดละคราวนี้มันก็เลยทำให้หนึ่งมีอาการเสียวฟันฟันผุได้ง่ายนะคะพวกอาหารพวกนี้แหละเนาะอ่าที่เขาทำเขามาสอนนี่คือเขาทำการทดสอบมาแล้วนะคะไม่ได้ว่ามาโมโมสาอะไรหรอกเนาะอ่า เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำฟันเนี่ยนะคะอย่าทำฟันปลอมกับหมอเถื่อนนะคะเพราะมันมีผลเสียมากกว่าโอเคมันได้เร็วแต่ มันแน่นแน่นเพราะเองเขาที่ไม่แน่นไงมันโปะไว้ทั้งกระดูกมาเลยจ้ะเวลาลุดก็ลุดมาทั้งพวงเลยนะอย่าทำฟันปลอมกับหมอเถื่อนนะคะ ลูกหลานเราถ้าจัดฟัน อย่าไปจัดแฟชั่นนะบางคนลูกหลานก็อยากจัดฟันมันเป็นแฟชั่นเนาะไปทำร้านเสริมสวยอย่างเงี้ยเนาะทำที่ร้านเสริมสวยใช่ไหมร้านเสริมสวยเขาทำอาจจะถูกแต่มันอันตรายเขาใช้วัสดุไม่ใช่วัสดุที่ผ่านการอ่าเรียกว่าอ่าตรวจสอบมามันไม่ได้มาตรฐานอ่ะ พวกเหล็กจัดฟันพวกลวด พวกนี้ถ้ามันอยู่กันในปากเราในปากของคนเราเนี่ยมีทั้งกรดมีทั้งด่างเนาะเวลาเรากินไปบางทีมีเปรี้ยวมีหวานใช่ไหมมันก็ไปกัดกร่อนไอ้เหล็กพวกนี้มันขึ้นสนิมเคยเห็นไหมเวลาเหล็กมันขึ้นสนิมพวกนี้มันก็ขึ้นสนิมเหมือนกันถ้ามันไม่ได้มาตรฐานเนาะเพราะฉะนั้นบอกลูกหลานว่าอย่าไปจัดฟันเถื่อนเด้อมันอันตรายเคยมีคนที่เสียชีวิตจากการจัดฟันเถื่อนมาแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะเขามีโรคประจำตัวแล้วเหงือกคนเราเวลาที่จัดฟันเนี่ยมันแปรงฟันได้ไม่สะอาดใช่ไหมมันก็จะทำให้เหงือกมีหินปูนมีอะไรเนี่ยนะทำความสะอาดได้ไม่ดีมันก็จะมีเลือดซึมๆเวลาที่ใครแปรงฟันแล้วมีเลือดซึมๆออกบ้างเคยสังเกตไหมแปรงฟันแล้วมีเลือดออกนะอันนั้นแหละค่ะเหงือกอักเสบคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาไปจัดฟันแฟชั่นมาเสร็จแล้วเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็นี่ไอ้ไอ้เหล็กที่ใส่ไปเนี่ยเวลาเรากินอาหารของร้อนของเย็นของเปรี้ยวของเค็มนะมันก็ไปกัดกร่อนพวกนี้มันก็เข้าสู่กระแสเลือดนะคะเข้าสู่กระแสเลือดถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องของการจัดฟันเถื่อนก็ฝากเตือนลูกหลานเราด้วยเพราะบางทีเนี่ยเขาจัดฟันเฉพาะคนที่กัดหรือว่าเคี้ยวฟันเหยินฟันไม่เรียงกันเคี้ยวไม่ได้ฟันหมากคล่อมฟันบนฟันล่างคล่อมไหนเนี่ยเขาจัดฟันเพราะว่าให้มันเคี้ยวอาหารได้นะคะดีแต่พวกวัยรุ่นก็มาจัดแบบเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นมันกลายเป็นแฟชั่นไปจัดฟันไม่ได้ถูกๆนะคะแต่ไปจ่ายครั้งละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน รวมแล้วเบ็ดเสร็จประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเขาเคี้ยวได้ปกติก็ไม่ต้องลูกหมอเองเห็นเขาจัดก็อยากจัดเลยมาถามแม่หนูจัดฟันได้ไหมไม่ต้องจัดหรอกลูกเพราะว่าข้อที่หนึ่งจัดฟันไปแล้วแปรงก็ยากแปรงยากทำความสะอาดก็ยากแล้วพอยำธรรมดา